วันนี้เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่ เราจะมากันที่อารีซอย 4 เป็นโซนโซนหนึ่งให้เราเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็แบบกินอาหารมีเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรกัน สวัสดีครับกลับมาแล้วกับไปหาเลาะนะครับ วันนี้ เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่ย่านอารีนะครับ เราจะมากันที่อารีซอย 4 คาเฟ่ชื่อว่า GUMP นะครับ เหมือนกับเป็นโซนโซนหนึ่งให้เราเข้าไป ถ่ายรูปแล้วก็แบบกินอาหารมีเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรกัน แล้ววันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียว เราก็คือจะมาแจกค่าถ่ายรูปชิคๆว่าสไตล์แบบเหม่อเนี่ยเป็นยังไง เราก็มาสั่งเป็นอะไรนะปาย เป็นชานมไข่มุก เป็น original นะครับ แก้ว 120 บาทนะ นี่ แล้วเราก็มาซื้อกาแฟกันได้แล้ว ดูดีนะ ดูดีมาก มีโครงการคนละครึ่งด้วย
เจอใครอ่ะ เจอใครอ่ะ เออ ดี
โย่ แล้วเราก็ไปเดินทัวร์คาเฟ่แล้วนะครับ ก็คือคาเฟ่มีข้างในอ่ะเยอะมากนะ มีทั้งร้านชานมไข่มุก ร้านอาหาร หรือแบบร้านขนม พวกเป็นบิงซูหรือขนมเค้กแพนเค้กอะไรอย่างนี้ก็มีนะ ความน่ารักของแบบที่ GUMP นะ ก็คือแบบมีความเป็นสีสันน่ารัก มีแบบพาสเทล มีหลายสีให้เราเลือกอ่ะ แล้วก็เหมือนว่ากาแฟก็อร่อยนะครับ แล้วก็ชานมไข่มุกก็อร่อยดี มี2ชั้นนะ ชั้น2ก็จะเป็นแบบ อีกสไตล์หนึ่งเหมือนแบบยุค 60 70 นะครับ แบบน่ารักน่ารักเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะ หรือทุกคนจะดูแบบ reference ก็ได้ในการถ่ายรูปแบบกดที่ contact ไปดูว่าแบบถ่ายยังไง แต่วันนี้เราก็จะเก็บ สไตล์แบบเหม่อๆมาฝากเป็นแบบ8ท่าเหม่อเผลอได้ใจ วันนี้เราก็ต้องไปแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ indymeen ไปหาลาครับ อะไรครับ